สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เซตโปรแกรมการเบนของท่อลมนะครับ เนี่ยก็ถึงบอกว่ารถฝีมือคนไทยทำนะครับ บางทีก็อยากบอกครับ หลายคนว่าคอมเมนต์ต้องราคาเท่านั้นเท่านี้นะแต่เราก็อยากบอกว่า คุณจะมากดราคาให้รถไทยต่ำ พอรถไทยราคาต่ำ แล้วถ้าเกิดต้องการราคาที่เราต้องการนะ แล้วถ้าเกิดคุณภาพมันไม่ได้อะ แล้วก็จะเกิดปมด้อยเรื่องว่าเทียบกับรถนอก รถนอก10 กว่าล้านอย่างเงี้ย แล้วว่ารถไทยสู้ไม่ได้ นั่นมันก็คือประเด็นที่ รถไทยไม่ได้เกิดขายไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ย รถนอกเท่าไหร่สู้เท่าไหร่ก็ซื้อได้ครับ แต่พอรถไทยทำมา ราคาเท่านั้นได้ไหมราคาเท่านั้นได้ไหมถูกกว่านี้ได้ไหมเนี่ยคำว่าถูกก็คือ material หรือเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่ใช้น่ะ มันก็ต้องถูกลงน่ะ คุณภาพมันก็ไม่ดี เราก็อยากอธิบายตรงนี้ครับว่า จุดแต่ละจุดมันไม่ใช่ถูกๆนะ <laughs> แต่ให้มันถึงเป็น10 ล้านอ่ะ ราคามันไม่ถึงหรอกครับ แต่ก็อยากบอกว่า คนไทยขึ้นต้นแบบมาสักคันหนึ่งอ่ะ แล้วเราคนไทยด้วยกันอ่ะ ก็จะพยายามกดราคาให้มันต่ำ พอราคาต่ำทำถูก เอาไปใช้งานได้ไม่ดี หรือว่าเทียบเท่ารถนอกไม่ได้ก็จะบอกว่ารถนอกดีกว่า ทั้งที่ราคาเกินกันน่ะ อีกเท่าตัวน่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับ แต่ราคาเราก็ยังไม่ตีออกมาว่า แต่ละคันเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันเป็นแค่รถต้นแบบ ถ้า คุณต้องการทุกอย่าง A หมดก็ ต้องบอกว่ามอเตอร์แต่ละตัวมีแต่หลักหมื่น หลักหมื่น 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 ปั๊มอย่างปั๊มตัวหนึ่งก็ปั๊มตัวเดินตัวหนึ่งก็ ตกประมาณ180,000ถึง200,000อะไรประมาณเนี้ย คุณลองตีดูนะ อะไรชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งนะมันไม่ใช่ถูกๆนะครับ ถ้าต้องการ A หมดอะ ต้องการ A หมด พอราคามันดีดขึ้น พอคนไทยด้วยกันก็จะโจมตีว่ารถมันแพงอะไรประมาณเนี้ย นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะบอก พอไฟฟ้าเข้ามาเยอะ เราจะทำเทียบเท่ารถนอกก็ จะติ แต่ว่าออปชั่นมันเป็นเรื่องของอนาคตครับ ว่าเราต้องการจะใส่อะไรเพิ่มอะไรลดอะไรได้หมด เนี่ยอย่างเครื่องยนต์ตัวหนึ่งนะถ้าจะเอาป้ายแดงต้องมีล้านขึ้นนะครับ ล้านขึ้นเฉพาะเครื่องยนต์ล้านขึ้นเนี่ยเราสู้ไหวเหรอครับ มันไม่ไหวครับ นี่มันเป็นเครื่องเชียงกงครับ ต้องบอกก่อนว่า ถ้าจะเอาแดงหมดอ่ะ เราสู้ราคาไหวแค่นั้นแหละครับ อย่างโซ่ใบคู่หนึ่งอ่ะต้องมีเป็นแสนนะครับ ถ้าเทียบใครเล่นรถเกี่ยวก็จะรู้ตัวดีว่าโซ่ใบนี่เท่าไหร่ แล้วอย่างเกียร์ยางเนี่ย แผ่นหนึ่งเนี่ยตกไปเท่าไหร่ครับ มันไม่ธรรมดาครับ ชุดตัวเดินเนี่ย อยากได้ดีอยากได้ใหญ่กว่านี้ใส่ให้ได้ครับ <laughs> แล้วราคามันดีดขึ้นดีดขึ้นก็ติว่าแพงอ่ะ แพงแล้วเล่นรถนอกดีกว่า มันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตอนนี้กระแสตอบรับ ถือว่าโอเคครับ ทักมาในเพจ แล้วก็ทักมาถามราคา ก็ต้องบอกก่อนว่า ทุกอย่างมันยืดหยุ่นได้ครับ อย่างหลายคนต้องการสเปคอะไร ต้องการระบบไฟฟ้าแมนนวล ขนาดเท่าไหร่ เครื่องยนต์เท่าไหร่เลือกได้หมดครับ บางที ตอนนี้ที่ยืนๆก็เราต้องการเป็นเครื่องยนต์ของเชียงกงอะไรเงี้ย เราจะเน้นอีสุไปก่อน หรือว่าใครที่ชอบอะไรก็สั่งได้ครับ ประเด็นมัน อยู่ที่ว่า หลายคนทักมาถามนะครับ ถาม ต้นทุนคร่าวๆ ขอเท่ารถเกี่ยว ถามว่าเท่ารถเกี่ยวมันจะเป็นไปได้เหรอ มันน่าจะเป็นไปได้ยากนะแค่ช่วงล่าง แค่ตัวเดิน แค่เฟรมนี่ก็ต้องมี ครึ่งล้านแล้วนะในชุดใบแท็กชุดอะไรชุดโรลเลอร์อีกอะ บางที อย่างที่ว่านะครับ <laughs> ทำไมของคนไทยด้วยกันน่ะ ทำไมเราต้องไปกำหนดราคาให้เขาทำไมไม่ให้ เราน่ะกำหนดราคาเองอ่ะแล้วก็มันจะมีปัญหามี แล้วก็มี FC ทักมาถามครับ มันก็จะมีค่ายของคนไทยทำหลายค่ายเหมือนกัน ซึ่ง <laughs> เราไปดูราคาของเขาแล้วก็ มันก็มีตั้งแต่7 ล้านขึ้นนะแต่ ตัวนี้เราต้องบอกก่อนว่า เราออกแบบมาเพื่อที่จะ ไม่ให้รถรองครับ เข้าไปย่ำในตออ้อย เข้าไปย่ำเพราะว่าถ้าตีคู่ เขาบอกรถรองนั่นแหละตัวดีตัวย่ำน่ะ รถรองเท่าไหร่ครับ แม่ลูกน่ะต้องมีเท่าไหร่ ต้องมี30 ตันขึ้นนะครับ ต้องมี30 20 30 ตันขึ้น 30 ตันขึ้นนะ แล้วไปย่ำย่ำทุกตอทุกแถว ทุกแถว ทุกแถวนะ แล้วช่วงล้อของรถบรรทุกอ่ะ มันค่อมไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ค่อม มันไม่ได้ค่อมเหมือน รถตัดนะ นี่ตัวนี้เราก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่าไม่ต้องเอารถเข้าไปย่ำรถรองเข้าไปย่ำมันก็จะมีปัญหาว่าช้าแต่หลายพื้นที่อย่างพื้นที่ที่ผมเคยไปเกี่ยวข้าวโพดก็ทำไมเขาไม่เอารถตัดเขาบอกว่าตอมันเสียไม่เกินได้ไม่เกิน3ตอ มันก็เสียหายแล้วมันไม่เกิด กว่ารถ10ล้อจะไปโยก จะไปบิดจะไปกลับรถ แล้วก็ย่ำทุกแถวทุกแถวเขาบอกเนี่ยข้อเสียมันอันนี้เขาเล่ามา แล้วก็ผู้ออกแบบก็เลยต้องการตัดตรงนี้ตัวนี้ ระยะขอบแท็กก็ 1.60 เมตรนะครับซึ่ง เขาสามารถวิ่งค่อมร่องได้อย่างสบายสบายซึ่งถ้าในแปลงอ้อยถ้ามีถนนอยู่หัวท้ายยิ่งดีเลยครับ รถก็จะไปกลับรถบนที่ถนนเลยงั้นก็ง่ายง่ายไปอีกแบบ ส่วนราคาก็อย่างที่บอกครับยังไม่ได้ กำหนดเจาะจงว่าต้องเท่าไหร่ แต่ก็ เอาง่ายๆนะ <laughs> คุณอยากได้ของถูกแต่อยากได้ของดีบางทีก็ต้องเห็นใจผู้เขาผลิตผู้เขาออกแบบผู้เขาดีไซน์ด้วย อย่างรถสมมติว่ารถราคา5 ล้าน แล้วเอาไปทำงานแล้วไม่ผ่าน ตัวนั้นเสียตัวนี้เสียตัวนี้ไม่ใหม่อย่าง ชุดปั๊มชุดมอเตอร์ไฮดรอลิกทุกอย่างนี่ เขาต้องใช้ใหม่หมดนะครับ ครึ่งล้านไม่พอนะครับเงินครึ่งล้านไม่พอ เฉพาะชุดปั๊มมอเตอร์ไฮดรอลิกไม่พอครับยังไงก็ไม่พอต้องมีเป็นล้าน ถ้าจะระบบไฮดรอลิกเต็มระบบ ซึ่งจำเป็นครับจำเป็นต้องเป็นของใหม่ในมุมมองผมนะ อย่างรถเกี่ยว เขาเป็นปั๊มใหม่มอเตอร์ใหม่เขาใช้แบบ10 ปีอ่ะสบายสบายอ่ะ ไม่ต้องแตะก็ได้ไม่ต้องไปยุ่งอะไร ไม่ต้องแกะไม่ต้องซ่อม อย่างรถตัวนี้ก็เหมือนกันผมว่ามัน เอามุมมองส่วนตัวผมนะผมว่ามันต้องมีหลักล้านนะ ปั๊มกับปั๊มอย่างน้อยก็ต้องมี2ตัวก็ต้องมีเกือบสัก400,000 500,000อ่ะเฉพาะปั๊มทำงานกับปั๊มตัวเดินนะ มันต้องมีประมาณนั้น ไม่รวมมอเตอร์อีกทุกจุด มอเตอร์ซึ่งใช้ เยอะมากครับเยอะมาก นี่ก็ เราอยากเปรียบเทียบสเปคให้มันเท่าๆกันกับของรถนอกซึ่งอะไรเขาใหม่หมดครับก็ตอนนี้ก็ เท่าไหร่เนาะ12 ล้านถึง14 ล้านนะครับ แต่ก็ยังว่าครับ บางคนที่ใช้ก็บอกว่ามัน ย้ายยากไปต่างถิ่นยากมันต้องขึ้นโลเบตเท่านั้น แล้วก็หางสูง ล้มง่าย ที่เขาเล่ามานะจากผู้ใช้ที่ใช้มา